ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธาน ในพิธีการแข่งขันสาวไหมไทยพื้นบ้าน กองเชียร์ การทำอาหารจากหม่อนและไหม และสิ่งแปดประเภท ประกอบด้วยการแข่งขันสาวไหมไทย พื้นบ้านจำนวนสามประเภท ในระดับประถมศึกษาและบุคคลทั่วไป จำนวนสองประเภท
ผมเชื่อว่าทุกคนนั้นมีความตั้งใจที่จะร่วมกันในการที่จะสืบสาน ตุ้นให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ลูกหลานของเรานั้นได้เห็นถึงความสำคัญ ของการผูกหม่อนเลี้ยงไหมที่ เป็นวัฒนธรรมอันดีงามที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ ผมรู้สึกยินดีที่หรือว่าการทำอาหารและสิ่งประดิษฐ์ก็จะเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะส่ง
มาร่วมทำพิธีเปิดงานพร้อมเพรียงกันบนเวทีค่ะ
ครับผม และ
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
เป็นกิจกรรมนะคะและก็เป็นภาพที่สวยงามและยิ่งใหญ่มากเลยนะคะกับพิธีเปิดงานประกวดเส้นไหมค่ะผ้าไหมตามมาร่วมกันนะคะเป็นที่ระลึกในกิจกรรมครั้งนี้ค่ะ
ครับผมและการแข่งขันในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่าน
อันนี้เขาเรียกจะหมักม้าย่องนะคะม้าย่อง ม้าย่องกับม้าย่อง
สมบัติคนคือว่าหลงหลงมาช่วงแก่ตาของบอนตะโกมาอ่อนบ่ตะโกเข้าไป